ว่าผมไปนอนแล้วนะ
ไปนอนแล้วเหรอบอส
มันไม่มีไอ้เฮ้ยสี่จักรพรรดิหนีกะ
ทำหาไม่ได้เดี๋ยวมันก็มาตลบหลังเรา
วันนี้ใส่เกาะแมงไม้
แต่เราไม่เหลือ20เราเหลือไม่ถึง20แล้วนะ
บอสก่อนไปทิ้งกุญแจไว้หน่อยเนาะ
เลขเอาเลยเอาไปเลย
สรุปวันนี้ไม่ได้ตีใช่ปะ
388น้อง
น่าจะไม่
ทำอะไรดีอะ
จะใช้ช่วงเช้า
คันนี้ไม่ได้แท็กนะคันนี้ไม่ได้แท็ก
พวกมึงจะไปฟาร์มไปอะไรกันก็ได้
เดี๋ยว
กูจะไปทำเกาะไว้ดิไม่มีเกาะแล้วเดี๋ยว
ตอนนี้มันยังคูณอยู่ปะวะพี่
น่าจะมั้ง
น่าจะปิดแล้วหรือเปล่า
ไม่แล้ว
ใครมีเงินแดงบ้างใครมีเงินแดงบ้าง
ไม่มีรถซ้
ใครมียาพร้อมขายไหมใครยาพร้อมขายไหม
ไม่อย่างนั้นเราช่วยเอาน้ำมันไปโพไหมที่เราขุดกันมาวันนั้นนะ5-6 พันเลยนะ
เอาจะได้เป็นตังค์ใครเก็บตังค์อ่ะ
ให้เป็นเงินแก๊งไปเลย
ใครมันอยู่หน้าบ้านหรอ
คนเก็บเงินอยู่ใช่ปะ
แก่เลสอะ
แก๊งเราไม่มีวันรวมฟาร์มเลยเหรอทุกคน ต้องมีสักวันไหมอ่ะมันจะได้แบบ save ทรัพยากรอ่ะ
ก็ดี
ใช่คือตอนเนี้ย เราเงินอะมีแต่ถอยออกเว้ย
ใช่ใช่
ตอนเล่น story เราใส่สุดทุกครั้งด้วยที่ตีอ่ะ
มันจะได้
ทุกไฟอ่ะ
ดูไว้น้องชึบชึบชึบ ชึบชึบ โอ้อะไรวะ อะไรวะ
พวกเราอะ
ครบแล้วพี่
ครบแล้ว
แต่หายไปเยอะอะแต่หายไปเยอะมาก
โอ้
มึงลงมาฝั่งตรงข้ามบ้านนี้มึงเนี่ยพิเศษเลยมา
ว่า เอ้าเรียกกูไหมเนี่ย
เออเนี่ยเดี๋ยวจะบอกไงเดี๋ยวจะบอกไอบอลน่ะไม่เท่าไหร่แต่มึงอะหนักตั้ม
หนักเหี้ยเลย
ฟังนะ
กูกินเยอะ
ไอ ตอนตรงหลังคาบ้านเนี่ยกูขอพูดหน่อยนะ ไอบอลมันแย่มึงเป็นรองเฮดทำไมมึงถึงทำตัวติดตลกอ่ะ
อยู่มังกรซออ่ะ
ฮะทำไมมึงถึงติดตลกอ่ะ ในเมื่อมึงสร้างแก๊งกันมาสองคนอ่ะบอลกับตั้มถูกป่ะ
ใช่
ไอบอลรับแรงกดดันและทำไมมึงยังชิวอ่ะ ทำไมมึงยังติดตลกได้ทั้งที่เพื่อนที่เป็นเฮดเหมือนกันอ่ะกำลังแย่ ถูกป่ะถ้างี้มึงทำตัวแบบนี้วันหลังตอนไอบอลเครียดเด็กก็ติดตลกได้ดิในเมื่อเฮดตลกได้อ่ะ
กูโดน
ถูกป่ะแล้วทำไมมึงเป็นคนสร้างแก๊งมาด้วยกันทำไมมึงถึงให้บอลรับภาระคนเดียวอ่ะ เวลาสั่งอะไรทำไมมึงไม่ออกตัวเหมือนที่ไอบอลทำอ่ะ มึงเป็นหัวหน้าแก๊งด้วยกันนี่ ถูกป่ะทำไมบอลต้องแบกความ รับผิดชอบคนเดียวอ่ะ อ่ะตอบกูหน่อยดิ
ก็ ก่อนหน้านี้กูโดนมายังไงกูเลยไม่ค่อยอยากพูดอะไร
โดนอะไร
มันเสียความมั่นใจเว้ย
ไอ้บอลก็โดน
แต่อะไรมันเยอะไงใช่ไงตอนนี้บอลมาคือกูก็เข้าใจกูก็เลยแบบยังไม่ค่อยอยากพูดเลยล่าสุดกูก็โดนไปกูก็เลยไม่ค่อยอยากพูดอะไรเว้ย
โดนไปคือโดนอะไร
โดนนี่หมายถึงว่าโดนอะไร
ก็กดดันไงหลายๆอย่าง
กดดัน
ในเมื่อมึงเป็น
มันกดดันไงก็ใช่ไงหมายถึงว่าตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยคือ เอาง่ายๆคือกูก็ติดเล่นอ่ะใช่
ถ้ามึงมีความคิดแบบนี้แล้วถ้าวันหนึ่งไอบอลมันไม่ว่างหรือไม่มา
ก็เดี๋ยวกูเอง
แกงก็เดินไม่ได้ดิแล้วทำไมก่อนหน้านี้บนหลังคามึงถึงไม่ได้พูดออกมา ทำไมถึงให้ไอบอลรับหน้าคนเดียวอ่ะ
พูดในเรื่องไหน
มึงติดตลกอ่ะเอาจริงๆ
กูติดตลกใช่อันนี้
แล้วเวลาน้องๆมีอะไรหน้าบ้านทำไมพวกกูต้องเป็นคนมาสั่งแทนตอนบอลไม่อยู่อ่ะทำไมไม่เป็นมึงทำไม
วันนี้กูก็สั่งวันนี้กูก็พูดอยู่
ส่วนใหญ่อ่ะคือพวกไอเลสสายฟ้าพี่สกอตทั้งนั้นเลย มึงแทบไม่อยู่บ้านคุมน้องเลยตอนไอบอลออกไปอ่ะ ทำไมมึงถึงไม่รับหน้าที่รองหัวหน้าแก๊งของมึง
timing บางทีมันจะให้
ไม่เกี่ยวกับ timing
ไม่บางทีมึงจะยังไงคือมันเป็น
มึงมีวอลไหมกูถามหน่อย
ไม่มีกูยังไม่มี
แล้วมึงจะออกทำไม
ไม่มันก่อนหน้านี้เว้ย
มึงมีวอลไหม
ไม่มึงว่ากูไปช่วยเพื่อนเหรอกูไม่ได้ไปช่วยเพื่อน
นั่นแหละแล้วมึงจะออกทำไมทำไมไอบอลต้องมอบหมายให้กูเป็นคนคุมน้องอ่ะ ถูกปะ ไอบอลให้กูเป็นคนสั่งน้องๆไม่ให้ออกจากบ้านแต่ทำไมมึงถึงเป็นคนออกอ่ะ ทำไมมึงไม่ใช่เป็นคนที่อยู่คุมอ่ะ
อืม
อ่ะตอบกูดิ
ตอน ช่วงนี้ไอ้ตั้มมันแปลกๆอ่ะมึงเป็นไรวะ
กูขอถามหน่อย
ไม่ใช่แค่ตั้มมึงสองคนนะแปะ
มึงทั้งคู่อ่ะ
ไอบอลน่ะมึงฟังนะ มึงอ่ะไม่ได้ผิดเยอะแต่มึงผิดที่เขามาสอนเว้ย แล้วมึงทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วจริงๆอ่ะมึงควรจะรับฟังเขา แล้วตอนนี้กูขอพูดเลยนะ เราไม่ได้เหมือนสมัยก่อนเว้ยตอนนี้ทุกคนน่ะคือมันเก่งหมดเลยเว้ย มันออกไปอ่ะมึงลองนึกสภาพถ้ามึงเป็นเด็กในแก๊ง แล้วสมมุติอุ้มมา 3-4 เคสอ่ะแล้วมึงไม่ได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนเลยอ่ะ โอกาสต่อให้มันเป็น 5% เราก็ควรจะเลือกจะช่วยเว้ยแต่ว่าคนที่ออกไปคือคนที่มั่นใจไม่ใช่ว่าคนไม่มีวอหรือว่า ทำตัวเป็นฮีโร่แต่ตัวเองไม่พร้อมอ่ะไอ้พวกนั้นสมควรโดนด่า แต่ใครที่ทำตัวพร้อมคิดว่าสมมุติว่าอย่างสายฟ้าอย่างพี่เฮอะไรเงี้ยที่มีวอ ถ้าเขาจะโดนมันมีคนมาช่วยเว้ย
ถูก
เพราะว่าวอเขาคอกันได้อย่างเจเน่เน่อย่างไบร์ทอย่างเงี้ย ก็ไปช่วยเพื่อนอ่ะแต่ถ้าไอตัวไหนโง่ไม่มีวอ
แล้วแหลม
อันนั้นสมควรโดนแหลมอ่ะ
ขนาดกูแบบไหวพริบดีๆกูยังต้องเอาภูมิไปด้วยอ่ะ
บอลน่ะไม่เท่าไหร่เว้ยแต่ตั้มอ่ะ มึงเปลี่ยนไปนะ
เอาง่ายๆกูก่อนหน้านี้คือกูติดเล่นอะไรจริงเว้ยหลังจากนี้คือเดี๋ยวกูจะจริงจังแล้วเว้ย กูขอโทษก่อนนะ
ก็ทำทุกอย่างให้มันเหมือนเดิมแค่มึงฟังคนอื่นมากกว่าเดิม
ติดเล่นนะติดได้แต่ว่ามันต้องดูจังหวะและเวลาด้วยสถานการณ์ด้วย
กูเข้าใจ กูเล่นตลอดไว้ช่วงนี้คือกูแบบไปเรื่อยอ่ะ
มึงเชื่อไหมตั้ม
ยอมรับกูยอมรับ
ไม่ที่ผ่านมามันไม่เป็นตั้งแต่มึงได้รู้จักเขามึงก็เริ่ม
ไอบอลมันเหนื่อยนะเว้ย
ไม่เกี่ยวเรื่องนั้นเราเชื่อ
มันเหนื่อยนะ
ไม่เกี่ยวเลยกูจะพูดจริงๆไม่เกี่ยวกับผู้หญิงหรืออะไรเลยกูพูดจริงๆ
คือสมัยก่อนกูไม่เหนื่อยขนาดนี้กูพูดจริงนะ คือ
เพราะคนมันเยอะขึ้นหรือเปล่า
ช่วงเนี้ยไม่ช่วงเนี้ยมึงไม่ค่อยแบ่งเบาภาระกูเลยอันนี้เรื่องจริงตั้มอันนี้เรื่องจริง
ก็กูขอโทษแล้วไง
รู้สึกว่า
คือกูถึงบอกว่าเดี๋ยวกูจะแก้ตัวเว้ยกูจะปรับปรุงตัวให้นั่นเอง
เหมือนวันก่อนอ่ะ วันก่อนที่เล่นแก๊งอ่ะกูเห็นไอ้เต้าอ่ะไปกับอาตีทั้งวันอ่ะ
กูเห็น
ไปไหน
กูติดเล่นไง
อารมณ์เหมือนพวกมึงพวกมึงไม่ได้โฟกัสกับแก๊งอะ
ติดเล่น
แล้วใช่แล้วคือพี่ตั้มอ่ะไปกับเขาไม่พอไปหลุดไปโดนด้วย
ไอบอลมันเหนื่อยนะเว้ย
เขานั่งไปกับพี่เขาช่วยอะไรพี่ไม่ได้นะเว้ยถ้าพี่ไม่เอาแก๊งนั่งไปกับพี่อ่ะ
ถูก
ถูก
เพราะเขาช่วยอะไรมึงไม่ได้เขาขับรถหนีให้ไม่ได้ด้วย
ใช่ ใช่กูติดเล่นก่อนนั้นเนี่ยกูติดเล่นจริง
แล้วบอลน่ะ กูขออย่างเดียวเลย หลังจากนี้มึงไว้ใจเพื่อนหน่อยเว้ย
อืม
ตอนเนี้ยมันคุณภาพเยอะแล้วเว้ย
ถูก
มันไม่ได้เหมือนสมัยก่อน
เมื่อวาน
ที่มึงดวลอ่ะ
วานน่ะเราเจอไม่กี่เคสด้วยถ้ามึงไม่สั่งกูกลับมึงถ่ายภูมิได้เลย
ใช่คนเก่งเราเยอะแล้วที่เหลือ
มึงร้านให้กูกลับให้ได้อะ
ก็แค่ มึงไว้ใจเขาหน่อยเว้ยทุกคนน่ะ
กูไว้ใจพวกมึง
ใช่
แต่มึงก็รู้ว่ากูมีปม
ไม่เพื่อน
เฮ้ย
ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วเว้ย
เราเคยผิดพลาดไว้ แล้วกูก็ให้พวกมึงไปช่วยได้ แต่ว่าหลังจากที่กูเห็นเคสเพิ่มเรื่อยๆกูได้สั่งถอย เพื่อ save
มึงเคยผิดพลาดด้วยแต่ตอนนั้นมึงไม่ได้มีพวกกูนี่
ใช่
เพราะ
มึงคิดอย่างนี้
เพราะว่าตอนที่กูสั่งถอยเพื่อ save อะตอนนั้นอะบ้านเราเหลือไม่กี่คนดีจีอะมันอยู่บ้านเยอะ
นี่มึงเชื่อไหมตอน
ถ้าเกิดมันเป็นพวกแบบเนตมงแหวนอะมันรู้ว่าบ้านเราน้อยฟ้าเป้ง
มึงมานะ
ตอนที่มึงสั่งกลับมา กูเห็นหน้าบ้านยืนตาใสกันเป็นแถวเลยอะ
ใช่
ยืนเป็น robot อะทำอะไรไม่ได้
กูกับพี่เฮยังงงแล้วให้กูกลับมาเพื่อ
อีกอย่างหนึ่งอ่ะกูไม่ชอบเลยตรงที่แบบเวลามึงคิดอะไรไม่ออกอ่ะมึงจะสั่งรวมบ้านเว้ย
จริงอันนั้นอันนั้นจริงบอล
คือ ถ้าสมมติว่ามึงมีแผนว่าอ่ะใครที่ช่วยเพื่อนอยู่ตอนเนี้ยให้รวมบ้านแล้วมึงมีโปรเจกต์ว่าจะไปตีเพื่อเอาเคสเขามาแลก trade อ่ะอย่างนี้กูเข้าใจได้นะเว้ยแต่ในเมื่อถ้าสมมติว่าพวกกูไปช่วยกันอยู่อ่ะแล้วมึงสั่งกูไปรวมบ้านแล้วยืนหน้าตาใสกันอยู่หน้าบ้านเนี่ยกูก็ไม่อยากกลับอ่ะจริงๆ
ไม่ได้ยืนหน้าตาใสรวมคนให้ได้เยอะที่สุด
แล้วไปทำอะไรต่อ
ผมเอา แล้วก็ไปตีบ้านมันไงที่ผมพาไปอะเมื่อวานอะ
จะได้ตีไหมตอนกูกลับมาก็ไม่ได้ตี
ไม่
หลังจากรวมเราก็ได้ตีไง
เห็นไหม
ผมบ้านนานไปเว้ย
แต่มึงอย่าลืมดิว่าคนที่เขาออกไปช่วยอ่ะเหมือนมึงอ่ะมึงเป็นคนสั่งมึงเป็นคนตั้งแล้วถูกป่ะว่าใครออกไปช่วยได้ถูกไหมแล้วทีเนี้ยพวกกูอ่ะสามารถช่วยได้มึงอย่าลืมดิว่าการที่พวกกูมีวอลกันเองอ่ะกูสามารถไปซ้อนมึงได้เหมือนกัน
มึงสามารถบอกได้เลยว่ามึงจะไปนะ
เออ
เพราะว่ากูไล่แถวโซนบ้านคนรวยบ้าน
วานไอหวังไอหวังกับไอบอสมันก็ซวยเมื่อวานอะสองคนนั้นน่ะมันก็
JK โซนนั้น เลย ไอ้บอสซวยเพราะไม่ยอมบอกตั้งแต่แรกบอกแต่แดง
คือขอ
ไอ้นี่เหมือนกัน
พูดหน่อยพี่ไอตัวไหนที่มีวอนะ แล้วถ้ามึงเห็นเขาแล้วมึงไม่วอตั้งแต่จังหวะแรก มาวอตอนรถพังหรือลงไปบวกแล้วนะ พวกกูจะไม่ไปช่วยนะ
ใช่
มึงต้องเรียกตั้งแต่ตอนมึงโดน ถ้างั้นจะมีวอไปทำเหี้ยอะไรดังแชทเอาดิ
ถ้าพวกมึงมั่นใจนะ อันนี้กูจะบอกไว้ให้นะ ว่าคนที่แบบ คนที่แผนที่กูทำก็คือพยายาม safety ให้มันได้เยอะที่สุด
กระโดดดิ
ไม่เอาคนมากไปแลกคนน้อย แล้วกูก็เชื่อมั่นในตำรวจไงแต่ว่าถ้าพวกมึงมั่นใจว่าพวกมึงทำได้ ก็เหมือน JK ทำเลย แต่ว่าถ้าหลุดมากูปล่อยซึม
ได้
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 ไม่มึงฟังนะ คนที่ออกไปช่วยเพื่อนอ่ะ
แต่ว่ามึงต้องคิดด้วยว่าถ้าพวกมึงรับความเสี่ยงได้ ถ้าพวกมึง6 คนน่ะ ก็เหมือนที่พี่แจ็คพูด ถ้าสมมติพวกมึง6 คนที่ออกไปอ่ะเละหมดอ่ะ อันนี้มึงตอบกูได้ไหมกูยังตอบพี่แจ็คไม่ได้เลยคำเนี้ย
มึงวางหน้าที่ให้กี่คนบอลช่วยเพื่อนอ่ะมึงไม่ได้วาง6 คน
5 คน 4 คนคนที่มีบอลทั้งหมด
ตอนนี้ไม่ได้มีวอลแค่6
ไม่ได้
ฟัง
จะบอกที่มีวอลทั้งหมดไม่ได้
อันนี้คือเรื่องสมมติ อันนี้คือเรื่องสมมติ
สมมติว่ากูตายกันหมดใช่ไหม
สมมติว่าเรามีอยู่30แล้วพวกมึงอ่ะที่ออกไปอ่ะตายกันไปแล้ว10 คนแล้วกันนะสมมตินะมันเรื่องสมมตินะมัน
ตายกัน10 คน
ตาย10 คนในบ้านเหลือ20ดีจีมี30แล้วจะเกิดอะไรแล้วถ้าเกิดสมมตินะดีจีมาตีบ้านเรา
มึงแยกกูพูดในมุมไหนอ่ะ
ไม่แต่สิ่งที่กูจะให้มึงคิดอีกเรื่องหนึ่งกูออกไป10 คนเนี่ยกูไม่ได้รวมกระจุก
เดี๋ยวแป๊บนึงขอขัดแป๊บนึงครับ
ไม่รวมกระจุกเดียวกูรู้
แป๊บนึงขอพูดแป๊บนึง
สมมติสิ่งที่บอกว่าเป็นเรื่องสมมติไง
ฮัลโหลครับ
พูดอะ
ว่า
ขอขัดแป๊บนึงครับบัตรประกันตอนนี้ใครต่ำกว่า3 ใบไหมยกมือหน่อย
เห็นไหม
ใครมีเยอะเดี๋ยวไปเทรดเลยตอนนี้นายกยังอยู่
พูดถึงในมุมบัตรประกันแล้วกัน
นี้เทรดไม่ได้
เนี่ย
เทรดได้เมื่อกี้มึงไปเทรดให้เคมาไว้เคไป2 ใบ
ไอ้กรณีเหมือนกันเว้ยแบบนี้ไอ้บอลกูจะบอกว่าหลายๆคนอ่ะเขาอาจจะไม่ได้มีกำลังทรัพย์เหมือนกับเราบางคนเว้ย
ใช่
แล้วมึงจะรู้มึงจะการันตีได้ไงว่าใครเป็นคนโดนอุ้มแล้วคนที่โดนอุ้มอ่ะเขามีบัตรประกันกี่ใบมึงรู้ป่ะ
ไม่มีก็บอก
ไม่ใช่ไอ้เชี่ยมันไม่ใช่
มึงจะคิดแบบนี้ไม่ได้เพื่อน
มันไม่ได้แล้วมึงจะรู้ได้ไงในขณะถ้าสมมติว่าเขาโดนอุ้มอยู่อ่ะแล้วเขามีประมาณ3 ใบแล้วในอนาคตมันอาจจะโดนอุ้มตัวเดิมอ่ะกูถามจริงมึงสามารถรู้ได้ป่ะว่าคนที่โดนอุ้มอยู่บัตรประกันใกล้หมด
มึงฟังกูนะบอลทุกคนน่ะไม่ได้เหมือนมึงเว้ยมึงเอาตัวเองว่าเติมสิ้นเดือนได้มาวัดทุกอย่างไม่ได้
หวังมีข้าวป่ะขอข้าวหน่อยดิ
ไม่ได้เป็นแบบ
เรื่องอะไรฮะ
กูถึงได้บอกไงว่าเดือนเนี้ยกูจะไม่กินเลยกูได้มาเกือบล้านกูจะเติมทั้งหมดอ่ะแบบทุกคนเอง
เกินไปเกินไป
ไม่เกินกูกล้าทำด้วย
ไม่เกี่ยวเพื่อน
ทำเพื่ออะไรเพื่อน
มันไม่ได้อะไรเพื่อน
ซัดหมด
เนี่ยมึงไม่ฟังคนอื่นทำไมมึงไม่
แสดงว่ามึงไม่ไว้ใจเด็กในแก๊งมึงเว้ย
ตอนนี้เงียบก่อนตอนนี้พวกมึงต้องการอะไรมึงมาสอนกูไปตอนเนี้ยได้ความเครียดเปล่าๆเว้ยแล้วก็กูว่าไม่สนุกด้วย
ไม่
มึงแค่บอกมาเป็นข้อๆเลยว่าต้องการอะไรกูรับฟังแล้วก็ไว้ใจ
ฟังนะผมไม่งอมอยู่แล้วเว้ย
พี่สุดยืม3 ล้านเนี่ยพี่
เพื่อนด่าเลย
มึงฟัง
ตอนนี้แค่ฮะ
กูแค่อยากให้มึงอ่ะไว้ใจเพื่อนหน่อยเว้ย
โอเคกูทำให้ได้โอเคครับพูดมาต้องการอะไรอีกแค่เนี้ยจริงๆเราไม่ต้องจำเป็นต้องมาเถียงเว้ย
มึงอ่ะไม่เรื่องเยอะเว้ยแต่ว่าตอนพี่แจ็คเขามาสอนน่ะเหมือนมึงรู้ทุกอย่างเลยเว้ยกูเลยอยากให้มึงอ่ะรับฟังเขาหน่อยเขาของดีมาบอกอ่ะแล้วเขาไม่ได้สอนทุกคนนะมันคือโอกาสของแก๊งเรา ถูกปะ แล้วมึงน่าจะทำตัวรับฟังเขาหน่อยเว้ย กูฟังแล้วกูยังรู้สึกเลยว่า เขาน่าจะบอกอะไรดีๆอ่ะ แต่มึงแบบไปเถียงเขาอ่ะ
อืม
แล้วเรื่องหลักๆเลยนะ กูอ่ะอยากให้มึงอ่ะคุยกับไอ้ตั้มให้มันจริงจังเว้ย
มึงคุยเลย
ที่มาคุยเนี่ยมึงสองคนน่ะ
มึงคุยเลยขนาดพี่แจ็คกูยังเถียงเลย ตอนนี้อารมณ์กูมันไม่ได้ ฟังนะผม มันคือเรื่องจริง
ครับผม
feel กูไม่ได้เลยตอนนี้
นั่นแหละ feel ไม่ได้ไม่เป็นไรมึงฟัง มึงจะเอาข้อผิดพลาดตอน SC มาไม่ได้เว้ย
เออ
นี่มันนี่มัน
ขึ้นแล้วกูไว้ใจ
ยุคใหม่
มึงขอมาแล้วในหนึ่งข้อกูจัดให้ ส่วนคนอื่นมึงก็จัดการเองส่วนเรื่องไว้ใจเพื่อนอ่ะไว้ใจพวกมึงทุกคน เอาเดต้องการอะไรอีก พูดมาให้หมดตรงเนี้ยเคลียร์ภายในวันเนี้ย และพรุ่งนี้พวกมึงก็เล่น ในแบบที่พวกมึงคิดว่ามันดีที่สุด ส่วนตัวกูก็จะเล่น แบบที่กูตอนกูจะเล่นกูจะคิดว่ากูจะเล่นแบบตอนที่กูอยู่ JK เลยกูจะเล่นให้ดีที่สุด
นั่นแหละ
ยอด
แล้วทุกคน
มันต้องอย่างนี้
รับความเสี่ยงให้ได้นะ รับความเสี่ยงให้ได้นะ
ไอ้บอลสิ่งที่พวกกูพูดอย่าไปงอมเว้ยอันนี้คือการมาแนะนำเว้ย
ฟังกูนะ
ไม่ใช่
ถ้างั้นหลังจากนี้ ถ้าไอ้บอลชี้ไปทางไหน ถ้าตัวไหนค้าน
กูไม่ ชี้
ไม่มึงฟังกูยังไงมึงก็ต้องเป็นคนสั่งเว้ยมึงคือบอส
กูจะเผินๆให้ แต่ต่อจากนี้ไป กูจะไม่ชี้ เพราะถ้าการชี้มันจะแย้งกับการที่มึงพูดมาเมื่อกี้เว้ย ชี้ไม่ได้ แต่กูจะเล่นในเวของบอส
ไม่บอล
เหมือน
มึงงอแงอะไรเนี่ย
ให้ไว้ใจเว้ยแต่มึงยังสั่งเหมือนเดิม
ไว้ใจทุกคนเออก็กูไว้ใจพวกมึงไง ไว้ใจพวกมึงไง
ไม่มึงฟังนะ
แต่ถ้าจะให้กูอ่ะมั่นใจจนต้องสั่งน้องๆไปตายกูทำไม่ได้จริงภูมิ
ไม่พี่บอล
แรงกดดันกูมันเยอะเกิน
ที่บอกว่าที่ออกไปตามก็คือก็รับความเสี่ยงกันไปเองถูกปะแค่พวกมึงใส่สูตรแก๊งเข้ามามึงก็เสี่ยงกันแล้วเอาจริงต้องรู้ตัวเองกันถ้ามึงตัดสินใจที่จะมาเข้าแก๊งแล้วอ่ะ มันต้องรู้กันอยู่แล้วเว้ยพี่เอาจริงมันเป็นเรื่องปกติ
ถ้ามึงไม่อยากรับความเสี่ยงทำไมไม่เป็นประชาชนน่ะ
เราต้องขจัดความกลัวออกไปก่อนเลยอันดับแรกแล้วถึงจะชนะมันเว้ย
เมื่อวานนะกูเลือกที่จะไม่ลากนะกูเลือกที่จะช่วยเพื่อนนะ
ใช่ช่วยเพื่อนอย่างเดียวเลยเน้นช่วยอย่างเดียว
กูไม่ลากเลย
ทั้งที่มีโอกาสได้ลากด้วย
สรุปคือตอนนี้คือถ้าโดนอุ้มคือช่วยเพื่อนใช่ไหม
ไม่ แต่คนที่อุ้มก็รับหน้าที่ไปส่วนคนที่อยู่ที่บ้านน่ะมึงก็ต้อง support เว้ยไม่ใช่มึงยืนเอ้อระเหยลอยชาย
บอกให้นะการที่มึงโดนลากไปมึงไม่มีเพื่อนช่วยแม่งสุดแย่เว้ยโดนมาไก่ภูมิเนี่ยไม่มีเพื่อนตามเลยแต่เพื่อนโดนกูช่วยลากช่วยหมด
กูรู้สึกแบบโคตรโคตรดีใจตอนที่กูกับซุนหลุดแล้วแบบมีเพื่อนมาช่วยอ่ะ
ของกูไม่มีของกูตำรวจช่วยพี่แรปช่วย
แล้ว
ตอนนั้นเพื่อนมาช่วยกู
แล้วมึงฟังตรงนี้ก่อน มึงรู้ปะ ว่าการที่ทุกคนยืนเป็น robot อะ ตอนนั้นกูทำอะไรอยู่
อ่ะ
โดนอุ้มไง
มึงฟังนะที่มึงเป็น
ไม่ได้โดนอุ้มตอนที่กูเรียกรวมอ่ะมึงรู้ป่ะกูทำอะไรอยู่
อุ้มอยู่
มึงถามพี่เฮกูไม่มีวอลพี่เฮบอกให้กูกลับบ้าน
กูอยู่หน้าบ้าน ทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยเว้ย กูคิดแบบ กูคิดทั้งจะเอาชนะ คิดทั้งเรื่องทรัพยากรแก๊งกู
ขนาด
กูพยายามแบบคิดทุกวิธีทางคือกูคนเดียวอ่ะ ถ้าพวกมึงสี่คนมานั่งคิดช่วยกูตั้งแต่วันนั้นอ่ะ ก็ดี
มึงไม่ปรึกษาพวกกูไง
เมื่อวาน
มึงไม่พูดมึง
ทำไมมึงไม่พูดอ่ะ
มึงไม่พูด
มึงฟังนะกูไม่พูด
พยายามมอบหมายหน้าที่ให้ทุกคนตลอดว่าเออมึงคุมน้องๆนะเว้ย
อะไร มึงฟังนะบอล
กูคนเดียวมันไม่ไหวจริง
ตอนมึงสั่งให้กูคุมคนหน้าบ้านกูก็ตะโกนบอกทุกคนว่าอย่าเหยียบตีนออกจากบ้านจนกว่ามึงจะมาสั่งรอบต่อไป กูก็รับหน้าที่ตามที่มึงสั่งมาเว้ย กูบอกแล้วว่าถ้าบอลไม่สั่งรอบต่อไปอ่ะมึงไม่ต้องออกไปไหนยืนบ้าน standby รอซับเพื่อน
เมื่อวานขนาด
กูก็รับหน้าที่ที่มึงสั่งมา
ไหนพูดดิ มึงไปบอกว่าดีจีพวกกูขึ้นไปตามบนเขาไป
ไอคนที่เหลือมันไม่มีปัญหาหรอกมันรับฟังหมด แต่ตอนเนี้ยไอพวกมึงสี่คนที่มาพูดกับกูเนี้ยต้องการอะไรมึงพูดมาเป็นข้อๆอย่างที่กูบอกไม่ต้องสอนมันจบแล้ว
กูอ่ะอยากให้มึงอ่ะแบ่งเบามาที่คนอื่นบ้าง
กูอยากแบ่งเบาอยู่แล้วกูอยากแบ่งเบาใจจะขาดแล้วเว้ย
แล้วทำไมมึงไม่ประชุมแก๊งเวลาเนี้ยมึงมีอะไรคาใจอ่ะมึงก็พูดกันไปเลยไม่ใช่มาเก็บอยู่คนเดียวเว้ย
จริงๆคือมันกูไม่ต้องประชุมด้วยซ้ำเว้ย พวกมึงน่าจะรู้อยู่แล้วอ่ะ
อ่ะพี่พูดเหมือนมันรู้หน้าที่กัน
มันไม่รู้เว้ยบอล
ไม่รู้
ฟังนะเว้ย
ไม่หมายถึงว่าพวกมึงสี่คนน่ะ ต้องรู้อยู่แล้วว่าแบ่งเบากูอ่ะไม่ใช่แบบคนไม่ใช่เรื่องแผนนะ
ไม่แต่
หมายถึงเรื่องความรู้สึก
พูดเหมือนน้องมึงทุกคนฟังพวกกู
ไม่มึงฟังนะกูขอถามหน่อยนะกูพวกกูเนี่ยสี่คนที่มึงพูดชื่อมาเนี่ยพวกกูเป็นอะไรในแก๊งกูก็เป็นเด็กแก๊งธรรมดา นู่น รองหัวหน้าแก๊ง
เลย
เวลามึงมีปัญหามึงควรจะมาถามทุกคนเว้ย
รองหัวหน้าแก๊งขับฮาโลยูมากระตอ
ไม่ตอนนี้คนมันยืนอยู่หน้าบ้านเฉยๆอ่ะ
ไอ้เหี้ย
คือ
มึงเก็บไว้คนเดียวอ่ะได้อะไร ถูกปะสุดท้ายมึงต้องระเบิดออกมาให้ทุกคนรับฟังเว้ยเพราะเราคืออะไรคือแก๊งเราคือครอบครัวเดียวกัน เราต้องช่วยกันดิมีอะไรอ่ะ
แล้วในจุดเนี้ยมึงถือว่ามึงได้เปรียบมากกว่าคนอื่นนะหัวหน้าแก๊งเรามี2คนเว้ยมึงไม่อยู่อีกคนนึงต้องอยู่
ถูก
วันนี้อันนี้กูพูดทุกวันครับพูดจะเป็นดราม่าแล้วรู้ป่ะ ไอ้ตั้มเนี่ยด่าตลอดในทีเอสเข้าไปก็ใส่ตลอด
ด่าแล้วไอ้ตั้มก็ด่าตลอด
ไอ้เรื่องที่ว่ามันไม่แบ่งเบาให้กูอ่ะ
ล่าสุดเมื่อเช้ากูก็ด่า
ไปพูดว่ากูได้พูดไหมว่ามันไม่แบ่งเบาให้กูพูดทุกวัน
กูเคยพูดกับมันแล้วว่ามันน่ะเลิกทำตัวปัญญาอ่อนแล้วมันก็มางอแงอะไรกับกูไม่รู้ กูเนี่ยกูเลยแบบเคลียร์ใจเลยวันเนี้ย
เดี๋ยวก็พี่ผมสั่งไปแล้วพี่ผมต้องไง
ก็ตามที่กูฟังพวกมึงมา งั้นตอนนี้กูไม่เกรงใจนะ
ไม่มึงควรเป็นงั้นเว้ยมึง
ไม่เกรงใจแล้วบอล
มึงเกรงใจใคร
มันไม่ใช่มันต้องควรเป็นอย่างนั้น กูจะพูดครั้งสุดท้ายนะ ถ้าใครขัดกูอ่ะ กูสั่งตายอย่างเดียวเลยนะ อย่ามาปัญญาอ่อนกับกู จะสู้เพื่อชัยชนะ ถ้าใครมาปัญญาอ่อนกับกูหลังจากเนี้ย ก็อย่างที่มึงสี่คนพูดมา ถ้ากูสั่งไปช่วย มึงมีหน้าที่ช่วยให้ได้ แต่ถ้ามึงช่วยไม่ได้ และเพื่อนที่บ้านที่รับภาระอยู่อ่ะ ต้องซวยอีกอ่ะ พวกมึงก็ต้องมีบทลงโทษด้วย มึงไม่ต้องพลาดดิ มึงต้องบีบตัวเองให้ช่วยได้ดิ
ต้องพยมันก็พย
ต้องพยายามอ่ะใช่
กูขออะไรหน่อยนะ
มันมีกูหมายถึงว่าพลาดนะที่เนี้ยไม่ได้หมายถึงพลาดโดนกระทืบหรืออะไรเว้ย พลาดคือมันพูดไม่ได้มันต้องเป็นหน้างานอ่ะ
ไม่มึงฟังนะ
จังหวะที่มันพลาดอะ
แบบถ้ามึงสั่งรวมจะไปตีบ้านมันพวกกูต้องกลับให้ทันง่ายๆอ่ะ
นั่นแหละ
คือสมมุติว่าพวกกูกำลังไปช่วยเพื่อนแต่มึงอยากตีหน้าบ้าน แล้วมึงวอบอกรวมเลย จะตีมึงรวมหน้าบ้านแล้วแป๊บเดียวกูก็ขับไปไม่ใช่ว่าเฮ้ยไอพวกช่วยเพื่อนมึงกลับบ้านมาแล้วมาปล่อยพวกกูยืนอ่ะ อย่างนั้นมันไม่ถูกเว้ยแต่ถ้ามึงขับรถกำลังจะเดินทางไปบ้านเขาแล้ว มึงเรียกเลย พวกกูพร้อมปักหมุดใหม่เว้ยกลับไปช่วยพวกมึงอ่ะ
ไอ้บอสมากูแป๊บนึงดิ
ได้ขอแค่มึงสั่ง
ตอนนี้คือ